บ่าวไทโส้ สวัสดีครับ รอครับ รอ คุณนะ คุณใด หรือว่าสวัสดีทุกๆ ท่าน FC มา เดี๋ยวมายามจันครับ ยามจัน จันสิลั่นอยู่ครับ นี่บ่ลั่นนะ FC นะ จันมีห้าตัวนะครับ FC ห้าตัว ไป เดินทาง บุก นี่ก็บ่ลั่นนะ เออ ตูนลั่นครับผม ลั่นละหนึ่งตัวนะครับ มาลุ้นกันวันนี้ ลั่นจริงหรือลั่นหลอกนะครับผม FC นะ จันลั่น จันลั่น ย้ายเมื่อวานครับ เมื่อวานย้ายจากฝั่งพุ้นมาฝั่งพี้นะครับผม บ่ใส่ร่วมใส่ย้ายกันแล้ว เฮ้ย ลั่นเสยว่ะ ช่วงนี้นะสิมีปลาช่วงนี้นะ โอ้ ปลาใหญ่นะ FC นะ เบิ่งเปียกครับ เบิ่งจันเปียกนะ เบิ่งหลังเปียกนะ หลังมีน้ำก็เส้นน้ำนะครับผม แสดงว่าปลากระโดดอยู่ข้างในนะครับ FC มา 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 กระทึก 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 เฮ้ย จุกกล้องหน่อยมา ปลาใหญ่แท้ผมว่านี่ โอ้ย หักอะไร โอ้ ไอ้ช่อน โอ้โห เดี๋ยว โอ้ ใหญ่เมื่อวานนี้ได้เรื่องเลย FC นะ ว่าแล้วว่าเปียกหลังจันเปียกแบบนี้ต้องปลาใหญ่แท้นะครับผม ไอ้ช่อนครับผมดู เอาไปใกล้น้ำว่าเดี๋ยวมันสิกลับไปทางเก่านะครับผม เดี๋ยวมันสิโดดน้ำหนีอีกนะครับ นี่ เฮ้ย มันใจแล้ววันนี้ เฮ้ย ได้กับข้าวเช้าอีกนะ กับข้าวเช้ามาแล้ววันนี้ ตั้งกล้องโชว์ก่อนนะครับผม FC โอ้ มาวะ โอ้ โอ้ ประมาณ 5 ขีด 6 ขีดได้ เอา FC นะ ดู เอาไว้ อ๋อ รา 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 ปลาเธอมา ไปนี่มา เอา FC ดูครับผม ธรรมดาที่ไหน ใหญ่เหมือนกันนะครับผม โอเคเลยวันนี้ครับผม FC นะ โอ้ โอ้ย อย่า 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 โอ้ อย่า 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 เฮ้ย เฮ้ย ห้อย ห้อย เอาจริงเว้ย โอ้โห เนอะ เอ้ย เกือบไปแล้ว โอ้ย แรงจริงเลยมึง อ่ะ จบ อ่ะ หนึ่งตัว ผ่าน แต่ปัญหา เดือยหักแล้ว เดือยตั้งกลไกหักแล้วนะครับผม FC นะ ใส่ทางนี้ได้การเว้ย ปลามีตามขอบอีกเนาะ ได้ผล ได้ผล ปึ๊บ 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 อ่ะ โอเค ไปต่อ ในรันอีกหนึ่งตัวเอง ข้างหน้าในมีอีกหนึ่งตัว ข้างหน้าในมีหนึ่งตัว เพราะว่าถ้าตาไม่ฝาดนะ จริงครับ จริงครับ จริง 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 ไม่กลิ้งกรอก รันอีกหนึ่งตัวอีกแล้ว มีลุ้นอีกแล้ว มีลุ้นอีกแล้วนะครับผม FC เช้านี้นะครับผม นี่ รัน หลังเปียกอีกแล้วนะครับผม หลังจันเปียกอีกแล้วนะครับผม FC นะ ใหญ่ชัวร์ เสียง โอ้ โอ้ FC นะดู อันนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ว่า ถือว่าโอเคอยู่ เล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะครับผม โอ้โห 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 นั่น โอ้ เช้านี้นะครับผม FC นะ สองตัว โอ้โห โอ้โห โดดจังเลย โอ้โห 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 เอาจริง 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 เอา นี่ เฮ้ย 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 โอ้ย ไปหาน้ำบ่หมดเลย เอา สองตัวที่ทำนี่นะครับ สองตัว ดีที่ลงมาเว้ย ใหญ่ที่ปั๊บได้ปุ๊บนะครับผม แปลก อ่ะ โชว์ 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 ใส่สวย โอเคครับผมครับ รอครับ รอ รอ หยิบปลาคุณไปก่อนนี่ โชว์อะไรเลย อ่ะ หวายตัว โอเค เช้านี้มันที่นะ ได้กับข้าวแล้ว สองตัวเต็มๆ นะครับผม ว่าแล้วว่าหลังจันเปียกครับ เพราะปลามันดิ้นอยู่ข้างในนะครับผม น้ำแล้วก็เซ็นนะครับผม FC โอเคครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ